สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นจริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าใคร ตามผมมา คืนนี้เราไปจัดกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัค เริ่มจากเจ้าบ้านเลเวอร์ ลูกทีมของชาบี้อลองโซต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆ พวกเขาชนะติดต่อกันมาแล้ว 11 นัด และทำไปถึง 29 ประตู ส่วนทีมเยือนอย่างมึนเช่นกลัดบัค ฟอร์มของพวกเขานั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูจากนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายต่อโวล์ฟสบวร์กมา1-5 บ่งบอกถึงเกมนอกบ้านของพวกเขานั้นเน่าเหลือเกิน และจากสถิติที่พบกันมามึนเช่นกลัดบัคไม่เคยชนะเลเวอร์ได้สักครั้ง และวันนี้เลเวอร์ได้เปรียบทุกกระบวนท่า ไม่ว่าจะเป็นเล่นในบ้านของตัวเอง บวกกับระบบทีมตอนนี้มั่นใจสุดๆ และเกมนอกบ้านของกลัดบัคเนี่ยเน่าเหลือเกิน ผมว่าไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของเลเวอร์ไว้ได้ ชั่วโมงนี้ฟลอเรนเวียต พาทริกซิก กิมาโด หูย เข้าขากันดีเหลือเกิน ผมว่าเม็ดหนึ่งมีแน่ รอแค่เม็ดสอง ผมให้จัดไปที่เลเวอร์คูเซ่นจะบุกถล่มกลัดบัค และเก็บ 3 แต้มไปได้ค่ำคืนนี้ แบเบอร์